คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของจิงโจ้ บางทีพวกมันอาจใช้เก็บของว่างเอาไว้กินทีหลัง หรืออาจไว้เก็บกุญแจบ้าน หรืออาจมีไว้รับงานพาร์ทไทม์ในการส่งคนไปทำงานทุกวัน แต่คำตอบสั้นๆ คือจิงโจ้ใช้กระเป๋าหน้าท้องไว้เพื่อเลี้ยงลูกหรือโจอี้ที่พวกมันต้องมีกระเป๋าหน้าท้อง เพราะว่าหลังจากช่วงตั้งท้องสั้นๆนาน 36 วัน เจ้าโจอี้ก็เกิดและคลานเข้าไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง เพื่อการพัฒนาตัวเองต่อไปในแบบที่แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ ตอนแรกเกิดมันจะมีขนาดเท่าเจลลี่บีน แม้ว่ามันจะหูหนวกและตาบอด แต่มันก็มีการสัมผัสรับกลิ่นที่ดีเยี่ยม และหาทางเข้าไปอยู่ในกระเป๋าที่อบอุ่นและได้รับการปกป้องได้ จากนั้นโจอี้จะยึดเกาะติดกับแม่เพื่อดื่มนมซึ่งได้รับสารอาหาร จากนั้นมันก็จะอาศัยเติบโตและพัฒนาเตรียมพร้อมสู่โลกภายนอกในอีก 4-6 เดือนข้างหน้า เมื่อโจอี้พัฒนาตัวเองได้สมบูรณ์แบบแล้ว มันก็จะสามารถจากกระเป๋าเดินทางและเหยียดขาเพื่อปรับตัวให้เข้ากับโลกภายนอกได้ แต่มันยังจะกลับไปกินนมในกระเป๋าต่อไปอีก 6-12 เดือน ซึ่งช่วงเวลาเหล่านี้จะแตกต่างกันไปตามประเภทของจิงโจ้ที่มี 4 ประเภทที่แตกต่างกัน จิงโจ้แดงเป็นจิงโจ้ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาจิงโจ้และสัตว์บกทั้งหมดในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งพบได้ทั่วทั้งประเทศ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วมันจะอยู่ในทะเลทรายและทุ่งหญ้าโล่ง มันมีชื่อเล่นว่า Big Red และสามารถยืนได้สูงถึง 2 เมตร และหนักได้ถึง 90 กิโลกรัม จิงโจ้สีเทาตะวันออกเป็นพันธุ์ที่พบได้ตามชายฝั่งตะวันออก พวกมันมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ด้วยความสูง 1.5 เมตร และน้ำหนักมากถึง 80 กิโลกรัม จิงโจ้แอนทิลโอปินมีขนาดเล็กที่สุด พวกมันอาศัยอยู่ในเขตร้อนทางตอนเหนือสุด ความสูงของพวกมันสูงได้ถึง 1 เมตร และหนักได้ถึง 50 กิโลกรัม และสุดท้ายคุณจะพบจิงโจ้สีเทาตะวันตกในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้และทางใต้ของทวีป โดยพวกมันมีน้ำหนักได้มากถึง 54 กิโลกรัม ในขณะที่ยืนได้สูงถึง 1 เมตร ความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของพวกมันคือการกระโจนไปข้างหน้า ในลักษณะกระเด้งตัวออกไปในระยะทางที่ไกล โดยแตกต่างกันไปตามขนาดตัวของพวกมัน บิ๊กเรดสามารถไปได้ไกลถึง 9 เมตร ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว แม้ว่าสิ่งที่ทำให้จิงโจ้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกในออสเตรเลีย และพวกมันก็มีลักษณะวิวัฒนาการร่วมกับหมวดหมู่ของแมคโครพอดพันธุ์อื่นๆ โดยทั้งวอลลาบี วอลลารู ควอกกา และพาเดเมลอน จัดได้ว่าเป็นญาติห่างๆของจิงโจ้ โดยพวกมันมีหลายชนิดในแต่ละประเภท และทั้งหมดก็มีขนาดที่แตกต่างกันมากมาย พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งพวกมันได้ปรับตัวให้เข้ากับทุกพื้นที่ทั่วทั้งออสเตรเลียและนิวกินี แม้ว่าสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องเหล่านี้จะพบได้ทั่วไปในส่วนอื่นๆของโลก แต่มันก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าพวกมันมาจากไหนกันแน่ ฟอสซิลของสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องที่เก่าแก่ที่สุดถูกพบในอเมริกาเหนือ แต่เห็นได้ชัดว่ามีสัตว์ตระกูลนี้ได้ค่อยๆแพร่กระจายลงมาทางอเมริกาใต้ ข้ามทวีปแอนตาร์กติกา จนในที่สุดไปถึงออสเตรเลีย แน่นอนว่าเราระลึกอยู่เสมอว่ามันมีช่วงเวลาที่ทวีปทั้งหมดเหล่านี้เคยรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ และเมื่อไปถึงออสเตรเลียแล้ว พวกมันก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องแข่งขันกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางตัวก็มาถึงออสเตรเลียในเวลาไล่เลี่ยกัน อย่างสัตว์ตระกูลค้างคาวและตระกูลหนู มันไม่น่าแปลกใจเลยที่หนูจะไปถึงออสเตรเลียได้ก่อนมนุษย์เสียอีก และแม้ว่าสภาพอากาศของออสเตรเลียจะแตกต่างไปจากที่เรารู้ในทุกวันนี้อย่างมาก แต่สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องทั้งหลายก็ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว มีการถกเถียงกันว่าสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนั้นมีลักษณะเฉพาะที่สามารถปรับตัวได้ดีกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ในสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง และช่วงการตั้งครรภ์ที่สั้นกว่าทำให้ลูกของมันกินนมได้เร็วกว่ามาก นมของสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องมีสารอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกันมากกว่านมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ซึ่งนั่นอาจเป็นประโยชน์ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้ ดังนั้นมันจึงทำให้พวกมันมีความโดดเด่นมากกว่าในออสเตรเลีย จิงโจ้ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างชัดเจน โดยปัจจุบันจำนวนของพวกมันประมาณ 40 ล้านตัวทั่วออสเตรเลียที่มีมากกว่าจำนวนประชากรมนุษย์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในการปรับตัวของพวกมันได้อย่างดี และนี่ไม่ได้มาจากลักษณะเฉพาะตัวของพวกมันเพียงอย่างเดียว แต่ยังเนื่องมาจากการขาดผู้ล่าด้วยหมาป่าดิงโก้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อพยพไปยังออสเตรเลียเมื่อประมาณ 8,000 ปีที่แล้ว แต่จำนวนพวกมันถูกควบคุมทั่วพื้นที่ส่วนใหญ่ในออสเตรเลีย นอกจากนี้ยังมีไทลาซีน หรือที่รู้จักในชื่อเสือแทสเมเนีย ซึ่งได้ค่อยๆหายไปจากพื้นแผ่นดินนับตั้งแต่มนุษย์มาถึงเมื่อประมาณ 50,000 ปีก่อน และคาดว่าพวกมันได้สูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อน นั่นจึงทำให้สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องอย่างจิงโจ้แพร่จำนวนได้อย่างดี แต่สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับไทลาซีน ก็คือมันเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการเกิดวิวัฒนาการมาบรรจบกัน ซึ่งเป็นกระบวนการของสัตว์ที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดที่สามารถพัฒนาลักษณะที่คล้ายคลึงได้อย่างอิสระไทลาซีนและหมาป่าสีเทาทั้งคู่มาจากพื้นที่ที่ต่างกันของโลก และมีบรรพบุรุษร่วมกันที่เคยมีชีวิตอยู่อย่างน้อยเมื่อ 160 ล้านปีก่อน แต่พวกมันกลับมีวิวัฒนาการคล้ายกัน สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องชนิดอื่นๆ อยู่ในหมวดของวิวัฒนาการมาบรรจบกัน ได้แก่ มาซูปิล ชูการ์ไกลเดอร์ ที่มีลักษณะคล้ายกับกระรอกบิน หนูกระโดด ซึ่งคล้ายกับหนูจิงโจ้ในอเมริกาเหนือมันมีประเภทของสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องและตุ่นชนิดอื่นๆ Tasmanian Devil มีความคล้ายกับไฮยีน่าและวูฟเวอรีน และวอมแบทก็มีความคล้ายคลึงกับ groundhog และมาร์มอต ส่วนพอสซัมเป็นลูกพี่ลูกน้องของพวกมัน นั่นคือโอพอสซัมในอเมริกาเหนือ ได้พัฒนาให้มีนิ้วโป้งที่แตะกับนิ้วอื่นได้หมด ซึ่งนั่นเป็นลักษณะเด่นที่พบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เม่นแคระและเม่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่เกี่ยวข้องกับออสเตรเลียโดยสิ้นเชิง มันมีหนามแหลมที่มีลักษณะเฉพาะ แต่กลับมีความคล้ายคลึงกันกับตัวตุ่น ตัวตุ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกประเภทหนึ่ง ไม่ใช่สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้อง มันเป็นสัตว์ในลำดับโมโนทรีม ตัวตุ่นเป็นหนึ่งในสองประเภทที่เหลือของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลำดับโมโนทรีม มันต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ นั่นคือมันไม่ออกลูกเป็นตัวแต่เป็นไข่ ซึ่งลูกของมันหรือพักเกิลจะฟักเป็นตัวออกมาเพียง 10 วันหลังจากวางไข่ แต่เช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ พักเกิลจะดื่มนมจากแม่ของมัน และอีกตัวอย่างของวิวัฒนาการมาบรรจบกันคือโคอาล่า ซึ่งมีวิวัฒนาการให้ลายนิ้วมือเหมือนสัตว์อันดับวานอน โคอาล่าได้ปรับตัวตามสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในออสเตรเลีย เมื่อสภาพอากาศเริ่มแห้งขึ้น มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในสัตว์ต่างๆทั่วทั้งทวีป ต้นยูคาลิปตัสมีความโดดเด่นมากขึ้น เมื่อมันปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ง่ายขึ้น กว่า70%ของป่าไม้พื้นเมืองในออสเตรเลียปัจจุบันเป็นยูคาลิปตัส ใบยูคาลิปตัสหรือใบหมากฝรั่งไม่มีสารอาหารเพียงพอ และมีคุณค่าทางโภชนาการต่ำมาก จนไม่ควรเป็นอาหารหลัก แต่โคอาล่ากลับใช้ประโยชน์จากอาหารที่ไม่มีใครต้องการนี้ และปรับตัวเมื่อเวลาผ่านไป และตอนนี้พวกมันกินแต่ใบยูคาลิปตัสเท่านั้น และพวกมันก็กินถึง 6 ครั้งต่อวัน พวกมันต้องนอนให้ได้ถึง 20 ชั่วโมงในแต่ละวัน แต่ถึงแม้พวกมันจะนอนมาก แต่พวกมันก็มีความปลอดภัยสูงเมื่อเกาะอยู่บนต้นยูคาลิปตัส โลกของสัตว์ในออสเตรเลียนั้นแปลกประหลาดด้วยเพราะมีความหลากหลาย และแม้แต่ชาวพื้นเมืองในดินแดนแห่งนี้ก็มีเรื่องราวของตัวเองที่ทำให้มันแปลกประหลาดยิ่งขึ้นไปอีก ชาวออสเตรเลียพื้นเมืองมีเรื่องราวจากช่วงเวลาแห่งความฝันที่เล่าถึงสัตว์แปลกๆที่มีอยู่ สัตว์ในตำนานตัวหนึ่งคือบันยิบ โดยมีเรื่องราวเล่าว่ามันเป็นสัตว์ร้ายที่แฝงตัวอยู่ในหนองน้ำ แม่น้ำและทะเลสาบ แม้ว่าจะเรียกกันทั่วไปว่าบันยิบ แต่มันก็มีการเรียกชื่อต่างๆมากมายทั่วประเทศก่อนที่ชาวยุโรปจะมาถึงออสเตรเลีย ประชากรพื้นเมืองมีภาษาที่ใช้อยู่ประมาณ 250 ภาษา โดยในแต่ละภาษาก็มีเรื่องราวเล่าขานที่คล้ายคลึงกันของสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ใต้น้ำ ซึ่งนั่นเป็นคำสอนอันมีค่าสำหรับเด็กเล็กๆ เพื่อให้มีการระมัดระวังไม่ให้เข้าไปใกล้บริเวณหนองน้ำและแม่น้ำต่างๆ บันยิบมีลักษณะบอกเล่าที่แตกต่างกัน ทั้งมีเกล็ด ขนหรือขนนก มีขนาดเท่าสุนัขหรือใหญ่เท่าควาย บางตัวมีรูปลักษณ์ที่แปลกเกินจินตนาการ แต่บางตัวก็ไม่ต่างจากสัตว์ที่มีอยู่จริงอย่างจระเข้มากนัก ลักษณะเริ่มแรกของสิ่งมีชีวิตในตำนานเช่นบันยิบนั้น น่าจะถูกแต่งขึ้นมาจากกระดูกและฟอสซิลของสัตว์ที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่นในยุโรป เรื่องราวเกี่ยวกับมังกรนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า พวกมันอาจมาจากการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ ฟอสซิลน่าจะเป็นรากฐานที่น่าจะเป็นไปได้ของเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมาของบันยิบที่ดุร้าย ซึ่งเป็นสัตว์จากยุคเมกาฟาวนาซึ่งมีอยู่เมื่อประมาณ 2.5 ล้านปีก่อน โดยพบว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด ช่วงเวลานี้สิ้นสุดเมื่อประมาณ 20,000 ปีที่แล้ว เรื่องราวของบันยิบรูปแบบต่างๆ เกิดขึ้นพร้อมกับสัตว์ต่างๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ ไทลาโคลิโอ หรือที่รู้จักในชื่อสิงโตมาซูเพียว เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องที่กินเนื้อเป็นอาหารขนาดใหญ่และทรงพลัง ไดโปรโตดอน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับวอมแบตยักษ์ที่หนักถึง 2,700 กิโลกรัมและยาว 3 เมตร และบันยิบในอีกเวอร์ชันหนึ่งคือ มีจะงอยปากที่ปกคลุมไปด้วยขนที่มีความเกี่ยวข้องกับโดรมานิทิดี ซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่ที่สูง 3 เมตร สิ่งเหล่านี้เกิดมาจากช่วงยุคเวลาที่เมกาฟาวนาพบเห็นได้ทั่วไป และมนุษย์ก็อาศัยอยู่ร่วมกันกับพวกมันในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แม้ว่ายุคของเมกาฟาวนาในออสเตรเลียจะผ่านพ้นไปนานแล้ว แต่มันก็ยังมีสัตว์ที่ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของทวีปที่แห้งแล้ง การถือกำเนิดของสายพันธุ์ใหม่ และแม้กระทั่งการมีส่วนร่วมของมนุษย์ จิงโจ้ทั้ง 4 ประเภท ทั้งจิงโจ้แดง จิงโจ้ตะวันออก จิงโจ้เทาตะวันตก และแอนทิโลพีน ล้วนแต่ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงยุคของเมกาฟาวนาทั้งสิ้น